ถ้ามันดึงแบบเนิบๆ ใช่ไหมเอ้ยโอ้ยโต้ช้าจังเลย ดึงแรงเลย ใจเย็นใจเย็นระวังปากฉีกดึงแรงเลยคัดไซส์คัดไซส์ เฮ้ยคันนี้หย่อนนะอ๋อมันเกี่ยวกันเองเหรอ
มันพัน
ใจเย็นใจเย็นโต้ใจเย็น เบรกเป็นไงอย่าให้แน่นมาก สวย
เบิดยังอยู่นะ
ไม่ได้เอามาด้วย
เอ้ยเดี๋ยวผมลงนะ
โทฟี่ครับบอกแล้ววันนี้คัดไซส์
โอ้ย
อุ้ยสว่าง
เดี๋ยวกูจับเองกูจับเอง มึงเยอะมึงเยอะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ดึงมาตึงๆอ่ะ
ไอ้ลงไปเร็วๆดิลงไปดิ
เราอย่าย้อน
เร็วดิ
อย่าหย่อนให้มันตึงเสมอเปล่า จับหางจับหาง จับหาง ถึงว่ามันกินเบาๆนะไอปลาช็อกเกอร์เนี่ย อันนี้มันใช้คีบตบก่อน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
เปิดสูตร
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้มาหมายเดิม
ใช่ค่ะ
พอดีมาเช้านี้หมายนี้ก็ยังไม่มีคนอยู่ดีครับหลังจากที่เมื่อวานนี้หูได้เยอะมากนะแต่วันนี้เราจะทดสอบอะไรรู้ไหม
ทดสอบอะไร
ทดสอบ ตะกร้อเบ็ดเบอร์ใหญ่ๆเลยเบอร์9เบอร์10เลยแล้วตัดตัวเบ็ดให้เหลือแค่ตัวเดียว
ค่ะ
เวลาปลาใหญ่กินจะได้ไม่ไปพันตอไม่ไปติดอะไรนะ
ใช่
ไป
อันนี้นะครับก็เป็นตะกร้อจินดามณีเบอร์9นะครับ
เบอร์9เนาะ
ใช่เราจะตัดตะขอเหลือให้เหลือตัวเดียว
ปกติมีกี่ตัว
3 ตัวครับ
3ตัวด้านข้าง2ด้านล่าง 1เราจะตัดด้านข้างออกหมดเลยให้เหลือแต่ด้านล่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
วัดใจดูครับวันนี้ปลาอาจจะไม่เยอะแต่เราจะหาปลาใหญ่ไม่รู้จะเหมือนอย่างที่เราคิดหรือเปล่าตัดเลย โชะ นี่ครับหัวเชื้อจินดามณีเค้กใบเตยเหมือนเดิมครับ เป็นกลิ่นที่ปลาที่นี่แบบชินกันอยู่แล้ว เบ็ดตัวเดียวนี้ปั้นง่ายเลยฮะไม่ต้องกลัวตะขอเกี่ยว
ผมไม่กลัวเลยแหละ
ไม่กลัวอยู่แล้ว <laughs> พี่อย่ากลัว
กลัวเลยพี่
ก็เกี่ยวทีนึงก็ 4,000 กว่าบาท <laughs> ไม่ไหวนะถ้าเกี่ยวทุกวันอะ วางอะไรนะวางยาสลบได้ไหม
มันเป็นคอนเทนต์
แหมคอนเทนต์ เห็นว่าเมื่อวานไปสอบมาเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้กลางภาคป่ะ
ต่างภาคครับ
สอบกี่วิชา
5 วิชาครับ
โอ้5 วิชาแล้วทำเสร็จไหมเนี่ย
เสร็จหมดทุกวิชาครับ
เฮ้ย มันง่ายไง
นี่ก็ง่ายครับ
ง่ายเลยใช่ไหม เห็นว่ายังไงนะ เล่าให้ FC ฟังหน่อยดิ
กระดาษคำถามมานะครับแต่กระดาษคำตอบไม่มาผมกาไปแล้ว10 ข้อ
คำถามยังไม่มาเลยกาไปแล้ว10 ข้อ
ใช่ครับ
จำแนวข้อสอบได้ว่างั้น
มันเด้งขึ้นมาในสมอง
มันเด้งขึ้นมาเลย ส่วนใหญ่ตอบกอไก่หรืององู
สลับไปสลับมาครับ
สลับไปสลับมาด้วยเพื่อความเป็นธรรมชาติ
ครูบอกเลยครูยืนของหน้าผมไม่คิดว่าจะอ่านคำตอบเลยเหรอ
ไม่คิดจะอ่านคำตอบ ไม่ใช่คำถามสิ
คำถาม
โอ้ย
อังกฤษผมไม่อ่านเลยผมกลางเดียว เพราะอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกไออย่างตกปลานี่ภาษาอังกฤษว่าไง
fish
ฮะ
fish
อ๋อ ตกปลานี่ fish
fishing
ถ้าตกกุ้งอ่ะ
fishing Fish not
อ๋อ fish rock ถ้า ตกหมึกล่ะ
ตกหนึ่งตกหนึ่งตกหนึ่ง
อ๋อ ถ้าตกกุ้งอ่ะ
ตกตึก
ไม่เห็นเหมือนเดิมเลย ตอนนี้ก็ลงเบ็ดไปแล้วพักใหญ่ครับ ได้ผลเลยครับ เราเหลือเบ็ดตัวเดียว คัดปลาเล็กออกเกลี้ยงเลยฮะ ไม่มีคันไหนกินเลย เฮ้ยคันนี้สายหย่อนหย่อน เนี่ยโตเอ้ย เฮ้ยเปาวัดเลยเร็วๆอยู่แล้วเปาเร็วเปาเร็ว
ไอ้ตู้
แย่งกันแย่งกันโอ้
โอ้
โหทำดีๆดิ อยู่ป่ะ อยู่ไหนอ่ะ ตัวเล็กเหรอทำไมมันกินแล้วมันหย่อน เก็บสายสั้นๆหน่อยนะ มาแล้วครับกำมังนี่คัดไซส์ครับวันนี้เทียบกับฝ่ามือหน่อย ช้าหน่อยแต่อร่อยแน่ เบ็ดตัวเดียวครับ
สวย
ปลาหรือขยะ ปลาเนี่ยเดี๋ยวดิไปดิ ปลาหรือขยะ ถ้ามันดึงแบบเนิบๆ ใช่ไหมเฮ้ยโอ้ยโตช้าจังเลย ดึงแรงเลย ใจเย็นใจเย็นระวังปากฉีกดึงแรงเลยคัดไซส์คัดไซส์ เฮ้ยคันนี้หย่อนนะอ๋อมันเกี่ยวกันเองเหรอ
มันพัน
ใจเย็นใจเย็นโต้ใจเย็น เบรกเป็นไงอย่าให้แน่นมาก สวย
กดได้เลย
อุ้ย
ใหญ่มากมิว trophy
สวาย
trophy ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยแล้วจะเอาขึ้นไงสวิงไม่ได้เอามาด้วย
เดี๋ยวผมช่วย
ไม่ได้เอามาด้วย
เดี๋ยวผมลงนะเดี๋ยวผมลงน้ำ
trophy ครับบอกแล้ววันนี้คัดไซส์
อุ้ย
อุ้ยสวาย
เดี๋ยวกูจับเองกูจับเอง มึงเยอะมึงเยอะ
ใจเย็นใจเย็น
ดึงไว้ตึงๆอ่ะ
นี่เอาพี่เป้า
ไอ้ลงไปเร็วๆดิลงไปดิ
เอาอย่า
เร็วดิ
อย่าหย่อนให้มันตึงเสมอเปล่า จับหางจับหาง จับหาง อุ้ย อุ้ยเกือบ ใจเย็นใจเย็น แน่น ว้าวไอ้โต้อุ้ย อุ้ย
เอาก็ออกได้ดิ
ใจเย็นใจเย็น เบ็ดตัวเดียวไม่ต้องห่วง ติดไม้ไว้ดิ
แต่มันอยู่พื้นอ่ะ อันนี้อันนี้ปะ
เกี่ยวคันบนแล้วโต้เอ้ย
แบ่งไงเนี่ย เอากระชัง เอานี้ได้ไหม
นี่แหละในวันที่ไม่มีสวิงไม่มีความพร้อมครับ มันมักจะเป็นอย่างนี้แหละครับ โตลงไปเบาลงไปช่วยหน่อย อุ้ยไหลโล สุดยอด
โดนทางพี่
นี่
เรียกอะไรกู
มีสวายด้วยครับ FC อันนี้คือข้อดีนะครับเบ็ดตัวเดียวนะครับวันนี้ตัดใจ
ไม่ลงน้ำเลย
ตัด สายเบ็ด อะไรนะตัดตัวเบ็ดทิ้ง2ตัว เพื่อการนี้แหละครับไม่งั้นนี่ติดตอติดอะไรปลาหลุดหมดแล้วตอนนั้นที่หมิวอ่ะ ติดตอตรงนู้นอ่ะอาการมันเป็นแบบนี้เลยครับมันดึงอย่างนี้เลยถ้าจะเป็นสวายอาโต้โชว์ปลาหน่อยเร็ว กิโลได้โต้คิดว่า
มัด5 โล
นะ 4-5 โลได้เลยครับตัวนี้แรงดีมาก โชคดีครับที่วันนี้ใช้เบ็ดตัวเดียวตัดสินใจถูกจริง ใส่กระชังไว้ สวายแม่น้ำ
ทีเด็ด นี่ครับเค้กใบเตยแค่25 บาทได้เรื่องสวายใหญ่วันนี้วันเจี๊ยบ
วันนี้นี่คือถ้าปลาเล็กเข้ามากวนก็ได้แค่กินเหยื่อครับแต่โดนเบ็ดยากมาก เบ็ดเบอร์ก็ใหญ่เม็ดโฟมก็ใหญ่ครับ ดังนั้นถ้าปลาใหญ่เข้ามาแล้วเหยื่อยังเหลืออยู่เนี่ยยังไงก็โดนฮะ ใช่ไหมใช่ไหมน่ะ
อยู่ผม
นี่ เล็กสุดก็ประมาณนี้แหละครับ ฝ่ามือเทียบสี เล็กสุดก็ประมาณนี้แหละวันนี้ นี่ ไหน ปลาหรือเป็ด ในขณะที่ทุกคนกำลังหลับไหลมีเปาวัดปลาอยู่คนเดียว คือพอใช้เบ็ดเบอร์ใหญ่นะครับตะกร้อใหญ่นะฮะ คือปลาเล็กไม่กวนจริงๆเลยครับ จนแบบหลับไปแล้วก็มี ใจเย็นเก็บสายขึ้นมา ตะโกก <laughs> นี่ฮะไม่มีหางแดงไม่มี ขยงกวนแน่นอนครับ สายเด้งสายเด้งสายเด้ง อันนี้กำมังเยอะมาก ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย เอา น่าจะใช่แล้วล่ะ
เปล่ากูเล่นนางกูเยอะ โอ้โห
โอ้โหหนักหนักหนักโดนแต่ใหญ่ๆ โดนลงไปข้างล่างไหม
ลงมาเลยพี่ลงมาเลย ลงมาเลยก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยติดอะไรแล้วเปาเดินลงไปหน่อยออกขวาไป เบ็ดตัวเดียว
ลงมาเลย
ตัวเดียวหรือเปล่า มันมีสองตัวอยู่อันนึงอ่ะอันนี้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเลย มาแล้ว
โอ้ไม่ใช่นะ
ไปเอาสวิงมา คืออะไร ฮะไหนยกขึ้นมาดิ เร็วเก็บสายขึ้นมา
ปลาอะไรอ่ะ
ปากกาดำ <laughs> อุ้ยที่นี่โหดมาก ช็อกเกอร์ใหญ่ๆอย่างนั้นเลยหมิว
ไม่ใครช่วยมึง เป็นโล พอยังตัวนี้เก็บเบอร์นะ
ถึงว่ามันกินเบาๆนะไอปลาช็อกเกอร์เนี่ย อันนี้มันใช้คีบตบก่อน
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
เปิดสูตร เอาจบคลิป นี่ครับอันนี้ก็เป็นปลารวมวันนี้นะครับโอ้โหคัดปลาใหญ่จริงๆนะวันนี้หางแดงขยงไม่มากวนเลยนะครับหมอตะกับก็ไม่มากวนนะ
ใช่
ก็เหลือแต่ปลากระมังปลาตะโกกปลาสวายนะครับได้ผลเลยวันนี้ก็คลิปนี้ไปก่อนแล้วเนาะ
ไม่เหมือนเมื่อวาน ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ได้ผลได้ผล